มันมีตอนหนึ่งในเรื่องเคอเรจที่มีรถบรรทุกปริศนาพร้อมเวทีโผล่มา และมีจระเข้พูดได้ชื่อว่าฟูฟิลลี่มายื่นข้อเสนอให้กับครอบครัวเคอเรจไปเป็นดารา ต่อมาเขาจะให้ทุกคนทำการแสดงเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาต่อหน้าเขา และผู้ชมที่มองไม่เห็น แรกๆก็ดูปกติดีจนกระทั่งเคอเรจบังเอิญไปเจอกับเหล่าหุ่นเชิดมากมาย แถมในนั้นก็มีชื่อของพวกเขาอีกทำให้รู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ พออูทิสกับเมอร์เรียลก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นเชิด ยังดีว่าตอนนั้นเคอเรจหนีมาซ่อนในแป้งได้ทันทำให้ฟูฟิลลี่ก็เลิกคิดจะไล่ตามเขา แน่นอนเคอเรจก็ไม่อยู่เฉย พยายามเข้าหาตัวฟูฟิลลี่เพื่อหวังจะช่วยครอบครัว แต่ด้วยที่ตอนนั้นตัวเคอเรจเขาขาวไปทั่วทั้งตัว ฟูฟิลลี่เลยคิดว่าเคอเรจเป็นผีมาหลอก จึงรีบกระโดดลงไปข้างล่างทำให้ตัวเขาก็ถูกเปลี่ยนเป็นหุ่นเชิดไปด้วย ถึงแม้สุดท้ายเคอเรจจะปราบฟูฟิลลี่ได้สำเร็จ แต่เมอร์เรียลกับอูทิสก็ยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี เขาเลยทำได้แค่เชิดหุ่นของทั้งสอง ให้เป็นเหมือนวันธรรมดาธรรมดาที่ทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันกับเขา